รุ่นใหญ่
ใช่ครับรุ่นใหญ่เป็นลูกนายพลห้ามยิ้มเพราะว่าถ้ายิ้มเดี๋ยวศัตรูจะรู้ว่าเรารู้สึกอะไร
อ๋อ ห้ามยิ้มเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
ครับ เราทำให้คนยิ้มไม่ได้เลยเหรอ
หึ
เราทำให้คนยิ้มไม่ได้เลยเหรอ
อะไรนะครับไม่ค่อยได้ยินเลย
ทำให้คนยิ้มไม่ได้เลยเหรอ
ไหนลองทำให้ดูหน่อยนะครับว่าเวลาทำให้คนยิ้มทำไง
ก็เห็นยิ้มมาตลอด
ไม่ยิ้มนะครับไม่ได้ยิ้มเลยนะอยากรู้ว่า
เหรอ
ถ้า ถ้าจะมีรอยยิ้มนี่ต้องทำยังไงไหนทำให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าจะทำให้คนคนหนึ่งยิ้มอ้าว
ไม่รู้
ขี้โกง
จะทำให้ยิ้มได้ไง ให้อ้อนยังไม่ให้อ้อนเลย
มาอ้อนสิเดินมาเร็วจะไปไหนล่ะอู้รออยู่ทุกวันแหละ
จริงไหม
อะไรนะครับ
จริงไหม
จริงไหมอะไรเอ่ย
ไม่อ้อนยังไม่ให้อ้อนเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ เราต้องรุ่นใหญ่ครับเราต้องมีทรงหน่อยครับผมผมลูกนายพลนะครับอืมทำอะไรแบบนั้นไม่ได้หรอกครับผมคุณผู้ชม
อ้อนด้วย
โอเค
แต่ เรารอวันที่ อ้อนคุณได้อยู่นะ
<laughs> แค่นี้ก็จะตายแล้วครับผมถ้าออนที่ตายแน่นอนครับผม
รอวันที่เราอ้อนคุณได้อยู่นะ ไม่ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่ชี้
เอ้า
ผมอุ๊ยคนนึง จะถึงแล้วนี่ไงเราวิ่งมาตั้งแต่ข้างบนนู่นเลยนะดูสิ นู่นอะ
ใช่ เราวิ่งมาจากตรงนู้น
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับอยู่กับคน
เดี๋ยวเฮ้อะ
อะไร อ้าว
ชอบฉวยโอกาสแล้วเนี่ยหึ
ไม่ได้ฉวยโอกาสเราพูดความจริง
อี เราเริ่มเดินทางไกลแล้วนะครับใช่ไหม
ไม่ถึงอะไรครับ
อ้าวก็เราเดินมาจากบนเขาไง
เอ้ยนี่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่อันนี้มันคือที่ฝากรถนี่
ใช่เหรอครับที่พาวหรือเปล่า
ใช่ครับไม่ใช่ มัน มันคือจุดฝากรถเราต้องไปอีกที่หนึ่งมันมีตลาดอยู่ใกล้
มีแต่จุดฝากรถเหรอครับ ไม่มีจุดฝากรักบ้างเหรอแถวนี้อยากฝากกับใครสักคนจัง
ๆฝากใจได้นะอุ๊ย
อุ้ย
อยากฝากไหมฝากไหม ไม่อยากฝากไว้เหรอ
อะไรนะครับ
ไม่อยากฝากไว้เหรอครับ
อ้าว รับฝากด้วยเหรอครับ
รับ รับดูแล
รับดูแล
รับฝากรับดูแล
แล้วจะดูแลดีไหมอะครับ
ดูแลดีเลยครับ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
หึ
จะไม่ทำให้เสียใจเลย
จริงเหรอ
จริง
อืม
แต่ว่าเราให้คุณไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะรับไหม
ให้ตอนไหน
ให้ไปแล้ว
ให้ตอนไหนครับ ยังไม่เห็นบอกเลยยังไม่บอกจะรู้ได้ไงว่าให้
ให้ไปแล้ว ให้ไปแล้ว
อ้าว ให้ตอนไหน
ให้ไปแล้ว
ตั้งแต่วันไหนครับตั้งแต่วันไหน
ตั้งแต่วันที่รู้ตัวว่าชอบคุณ
โอ้โห <coughs> รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ครับผมอย่ามีอาการนะผม <coughs>
วิ่งไวจัง
ทหารครับเป็นลูกทหารลูกนายพลครับเป็นไงล่ะลูกนายพล ข้ามฝั่งไหมครับเดี๋ยวโดนรถชนไป ฮึบ มาเร็ว ทางนี้
นะฝั่งนี้มันคือฝั่งที่ถูกต้องไม่ใช่เหรอ ฝั่งนู้นน่ะ มันคือฝั่งที่ถูกต้องไม่ใช่เหรอ
อืมเลือกที่ถูกใจครับไม่ชอบเลือกที่ถูกต้อง
โอเคครับ แล้วถูกใจไหม
อะไรครับหมายถึงถูกใจอะไรถูกใจอะไร
ถูกใจยัง ก็ไม่
ถูกใจถนนครับถนน
ครับก็ถามหมายถึงถนนไง
อ๋อใช่ครับถูกใจถนนดินชอบวิ่งถนนฝั่งนี้ครับฝั่งซ้าย
ถูกใจหรือยังครับ อ๋อชอบ ชอบไหมล่ะ
ชอบฝั่งซ้ายครับชอบครับ
ครับ ไปอยู่ฝั่งซ้ายนะงั้น
<laughs> ไม่ให้อยู่ครับอยู่ฝั่งซ้ายดีกว่า
อ้าว ขออยู่ฝั่งซ้าย
ไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่ ไม่ได้ห้ามแย่ง อยากรู้อะว่าทำไม
ว่า ทำไม
ทำไมถึงไม่ไปหาหนุ่มหนุ่มที่แบบหน้าตาดี
ฮะ
ๆหมายถึงว่าไม่ชอบหนุ่มหน้าตาดีๆเหรอครับแบบหล่อๆอ้าว
แล้วคนไม่ดีเหรอ
ก็หน้าไม่เหมือนคนอื่นไงครับก็เลยถามดู
ไม่เหมือน
ใช่หน้าไม่เหมือนคนอื่น
อ๋อเข้าใจได้ค่ะแบบ ไม่รู้สิเรา เราเป็นคนชอบอะไรที่น่าค้นหาไม่ใช่หาได้ทั่วไปอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เข้าใจไหม
โอเคครับผม
ครับ
รับทราบครับผมรับเรื่องนะแบบนี้รับเรื่อง
ใช่
เดินไม่ทันเหรอครับ
ใช่คนวิ่งเร็วอ่ะ
เดินไม่ทันเดี๋ยวเดินไอ้นี่ก็ได้ครับ
จุกกรูโดเนทให้ห้าสิบบาท นึกว่าหนังอินเดีย
อุ้ยไม่ใช่ท่านี้ครับเดินผิด นั่นแหละเดินทันแน่นอนครับท่านี้นี่แหละ เท่จัง ใส่แต่งตัวไม่เข้ากับท่าเดินเลยครับ
<chuckles>
แล้ววันนี้จะไปไหนต่อครับถ้าสมมติว่าเราแยกกันแล้ว
ก็
หึ หึ หึหึ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าวันนี้อยู่นานกว่าทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็น วัน ที่ดีวันหนึ่งวันพิเศษแล้วกันโอเคไหม
อืมแล้วสำหรับเราพิเศษทุกวันเลย แต่คนพิเศษไหม สำหรับคุณอะพิเศษไหม
อืม
พิเศษหรือยัง
อืม
พิเศษอะยัง
ตอนนี้พิเศษแต่ว่ายังไม่เพิ่มไข่ดาวยังพิเศษแบบปกติอยู่
เดี๋ยวทอดให้โปะแบบสวยๆเลย
<laughs> ใช่เหรอครับ
ใช่
ทอดเป็นเหรอครับ
ทอดเป็นเลยครับ
ทอดแต่ไข่นะครับอย่าทอดทิ้งนะครับผมทอดได้แต่ไข่นะครับอย่าทอดทิ้งกันนะครับผม
แถมไข่เจียวให้ด้วยเลย ไข่ต้มด้วยก็ได้นะ
เป็นด้วยเหรอครับ
เป็นครับ
ทอดแต่ไข่ก็พอนะครับผม ต้มแต่ไข่ก็พอ
ไม่ทอดทิ้งหรอกครับ
<laughs>
โอเคไหม
โอเคครับผมรับเรื่องครับผมแบบนี้รับเรื่อง เอ่อที่เผารถอยู่นู่นครับ ไปไปดู อืมอืม ไป ใครวิ่งถึงก่อนชนะนะครับ
ใช่ ชนะแล้วชนะใจคนไหม
<laughs> โอ้โห ไม่รู้ไม่ชี้
ถ้า ถ้าวิ่งถึงแล้วไม่ชนะใจคนให้คนชนะไปเลยดีกว่า
เอาแค่ชนะ พารถดีกว่า ตอนนี้
ไม่ชนะใจเนาะ ยังไม่ชนะใจโอเค
สู้สิครับไม่สู้เหรอ
ดู สู้ครับ
ไม่ค่อย ให้ใครมาชนะอะไรง่ายๆครับเพราะว่าเป็นคน ไม่ค่อยยอมแพ้ อะไรง่ายๆเหมือนกัน
อืมก็โลกไร้คนนะเนาะ
ใช่ครับผมพ่อสอนมาดี ว่า ต่อให้เราเจ็บแค่ไหนเราก็ต้องอดทน
ครับแล้วเมื่อไหร่จะได้ไปหาคุณพ่อน่ะ
ฮะ
ไป
อะไรนะครับ
รู้จัก ไปทำความรู้จักกับ นายพลนะคะ
อะไรนะครับ
ต่อครับ
เดี๋ยวเธอ พูดอะไรเนี่ยไม่ได้นะ
ที่ พ่อดุไหมคะ
ดุมากครับผม
อุ้ย
พ่อตาปืนโต
แล้วคุณดุไหม
ก็ ดุไหมครับอยู่ด้วยกันแล้วดุไหม
ยังไม่เคยโดนคนดุเลย
เพราะว่ามันจะไม่มีวันนั้น
อ้าว
ก็บอกไว้แล้วไงว่า จะไม่ทำอะไรแบบนั้น เราตกลงกันว่าไงครับลืมหรือยังอ่ะไหนทวนก่อน
ห้ามงอแง
อ่า
ห้ามดื้อ ห้ามคิดลบ
อือหือ อือหือ
แล้วก็ แค่นี้หรือเปล่าต้องคิดบวกแล้วก็ห้ามคิดลบเลย
ใช่ เก่งจังจำได้ด้วย รอบที่แล้วยังจำไม่ได้เลย
อะไร
รอบที่แล้วที่ถามยังจำไม่ได้เลย
ไม่ ทำได้
มั่ว
ทำได้ พูดขึ้นมาก่อนเปล่า เรายังไม่ทันตอบเลยคุณพูดขึ้นมาก่อนแล้ว จริงไหม เราจริงไหม เราจริงไหม อืมอืม
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิใช่ไหมครับเขาพูดว่าไงนะ
ครับ น่าจะประมาณนั้นแหละ
อ้าว เป็นอะไรเลยอ้าว
เป็นอะไร
เสียงเปลี่ยนเลย
ไม่เพียน มั่ว
เห็นไหมมาเฟียนี่ไม่ค่อยวิ่งตามทางเท่าไหร่ต้องปีนต้องผายนะครับต้องเป็นมาเฟียรุ่นใหญ่
ก็
มาเฟีย
แล้วคุณไม่ใช่รุ่นใหญ่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
เมื่อกี้เพิ่งบอกตัวเองว่ารุ่นใหญ่
เป็นแค่เป็นแค่ลูกนายพลไม่ใช่มาเฟียครับลูกนายพลกับลูกมาเฟียมันต่างกัน
คุณเพิ่งบอกตัวเองว่ารุ่นใหญ่ไม่ยิ้มอ่ะ
เอ้ารุ่นใหญ่ลูกนายพลไงครับ
อ๋อ ก็เป็นรุ่นใหญ่เหมือนกันไหมล่ะ
อืม
แต่ว่าเราถึงก่อนนะ
โอเค เอ้าเฮ้ยโกงได้ไงครับ
ไม่ ไม่มีใครโกงหรอกครับคุณจำไม่ได้อะว่าเราแข่งกันอยู่อะ
โอเค ก็ได้
ไม่ได้อะไร
ขอมองหน้าหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณเหมือนกันครับ ไว้เจอกันนะ
ขอบคุณที่เข้ามาทำให้ รู้สึก สดใส ขึ้น ขอบคุณนะครับ
ครับ ขอบคุณเหมือนกันครับ ยินไหม
ขอบคุณที่เอาเค้กมาให้นะครับ แล้วก็ ที่มาอยู่ด้วยวันนี้
ยินดีครับ ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ Good night
กันไหมครับ หลับไม่ฝัน
ทำไมอะครับทำไมถึงหลับไม่ฝัน
จะได้หลับ ให้สบาย
ขอกลับไปหาพ่อก่อนนะครับผม พ่อตาม ว่าไงครับ
บอกว่าหลับไม่ฝันมันจะได้หลับ ให้สบาย หมายถึงว่าหลับสนิทอะ
อ๋อ โอเคครับ ได้เลย
โอเคครับ ไว้เจอกันนะ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม บ๊ายบายค่ะ
Happy Birthday นะครับผม อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ไปได้แล้ว
อ้าว ไม่มีอะไรแล้วเหรอครับไม่มีอะไรแล้วเหรอ
อะไร บ๊ายบาย นี่แป๊บนึงแป๊บนึง
หึ ดื้อจัง
เราไม่ได้ดื้อเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้ว